สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่16นะคะเดือนกรกฎาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพี่น้องวัดเท่าสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะมื้อนี้แนวทางตองหวดของปู่ยาเทวดาหลังจาก เข้ามาทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้องคะเขามาเป็นตัวเน้น24แล้วก็26นะคะชุดคำนวณนะคะชุดเด่นประจำวันพ่อพี่น้องคะตัวเด่นตัวยังเขามาเบิดเลยนะคะพ่อพี่น้องเอาวันนี้นะคะแนวทางของปู่ยาเทวดาต่องวดค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันลูกค้ากราบนมัสการนะคะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวยchannel คุณรวยมนันพุทธสลัดเพื่อนครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่ค่ะ ค่ะขนาดเลยค่ะปู่
โอ้ย สาวโรงงานโทรมาติดลงเด้งลงเด้งคือยังกุ้ง
สภาวะโทรไปเบอร์ปูบวางจากเทียถ้าเป็นเครื่องชั่วโมงโอ้เขาเจ้าถึงหลายติค่ะปู่
ว้ายถือหลายครั้งแล้ว
อืมค่ะ
เอาตัวเด่น635
เด่นค่ะ6
635วันที่1ติดมั้
วันที่1ค่ะเป็นมื้อวันศุกร์ค่ะปู่คะ
ลองมันลองนี่543
ล่อง543อันเด่น635นะคะปู่
เออ6
635แล้วก็รอง 543ค่ะ
วิ่ง วิ่งวิ่งเอา วิ่ง63สองตัววิ่ง63
วิ่ง6กับ3ค่ะ
เออ มานี่จับคู่ให้เด้อ
ค่ะ
มันออกตัวใดก่อนมันออก
มันออกอัน26ล่าง324บนค่ะปู่
3 2 ปีติดมา
24 ค่ะ
โอ้ยสบายเลยเอา3แล้วลักร้อยวันนี้
ค่ะ
3เนี่ย3ลงเนี่ย โอ้3 3 2ตัวเลยเนี่ยเฮ็ดกันบักโชคบักตุ๊บ3 3 3อุ้ยเอาตัวนี้เอาหาเบิ่งนะ
ค่ะ
3 3 3 3 6 3เอา
363ค่ะ
เออนี่363อยู่นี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 ่
ค่ะ
363นี่ละ
ค่ะ
ตัวเด่นตัววงกลมเลย
วงกลมเลยค่ะผู้คะ
363เลย
ค่ะ
มันมาที่เด้
ค่ะปู่
363มันนี่ตัวเด่น มันนี่ตัวร่องนี่เอา ตัวร่องนี่เอา ตัวรองนี่เอา อยู่ในนี้เนาะ 6 มันออก 4 เอา ตัวรองนี่สิเอา 4 เอา ตัวรองเอา 43 ตัวรองเอา 643 นะ
643 นะคะปู่
บัดนี้สองตัวบัดนี้
ค่ะ
สองตัวนี้เอา 3 35
35 ค่ะ
แล้วก็ 65
65 ค่ะ
แล้วก็ 54
54 ค่ะ
วงกลม 35
35 ค่ะ
กับ 363 นี่ล่ะ
ค่ะปู่
นอกนั้นจับเอา โยมมาจับเอา จับให้แล้วเด้
ค่ะ
บัดนี้เลขตารางบัดนี้
ค่ะ
ตาราง เขาเรียกอีกเด้ตารางเนาะ
ค่ะปู่
ตารางมันออก 4 ที่ตั้ง 4 5 6 7 8 9 เอาแถวเทิง 4 9 4 9 7
497 ค่ะ
ข้างล่างนี่ 6 8 5
685 ค่ะ
เอา บัดนี้เอาสามตัว ผู้ที่ให้สามตัว สามตัวเด้อ
ค่ะ
สามตัวนี้ผู้เอาหลักร้อยนี่ เอา 3
ค่ะ
3 3 4 9
349 ค่ะ
นี่ 349 ตัวเดียว 349 อยู่นี่นี่ เอา 3 มาใส่ซื่อ
ค่ะ
หลักร้อยผู้เอาแล้วเอา 3 บัดนี้สองตัวนี้เอา 64
64 ค่ะ
64 85
85 ค่ะ
89 นำหมอ
89 ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ วงกลม 64
ค่ะ
ข้างเทิงออก 349 ข้างล่างสิออก 64 ตัวเก่าอีกคือเก่า โอ้ย ออกไปว่าหันสิว่าคนน่ะ
<laughs> ค่ะ
วิ่ง 6 กับ 3
ค่ะ
บัดนี้เลขกัน เลขดับเด้อบัดนี้
ค่ะ
4 5 6 7 8 9 0 1 2 ดับ 3 เนี่ย
ดับ 3 ค่ะ
โอ้ย ดับ 3 ปู่คือเอา 363 เนาะบัดเนาะ ว่าหันดับอยู่เด้เนาะว่าหันนะดับหา
ดับห้าค่ะวันหนึ่ง
นี่ดับสาม
ค่ะ
แล้วสั่นก็เอา336เด้อ
336ค่ะปู่ค่ะ
คันบ่คนตัด363นี่ออกเอาเป่านาซะ33 336
336นี่วงเลยเนาะค่ะปู่
เออ
ค่ะ
มันนั่นมันเขากับตัวดับนะ
อัน643นี่ล่ะค่ะปู่บัดนี้
ฮะ
643นี่เฮ็ดจังไดคะปู่นี่
เอา34
เป็น346บ่คะหรือว่าไงคะ
634
เป็น634นะคะ634ค่ะ
มันดับดิเห็นไหนมันเขากับเด็กดับ
ค่ะ
แต่ขันมาวันศุกร์นี่ขันมาตัวนี้นี่ โอ้ยว่ามันคักเนี่ย
ค่ะ
มันจะว่างเนี่ย
ค่ะโอ้ปู่เขาหน่อย
มาวันศุกร์
ลืมบอกปู่ตัวล่ะอันมีที่มามื้อเช้านี้เขาเจ้าถูกอยู่24เพิ่นให้9424เนาะค่ะปู่
เออ
เออเขาของเพิ่นอยู่เด้ล่ะค่ะปู่
เขาตัว
ค่ะ
เขาอยู่ เขาหลายเขามาคักเลยโยมเขาเจ้า โทรมา
ค่ะ
เชียงใหม่ก็โทรมาถือ เป็นแสนๆ
โอ้ของปู่เขาหลายอย่างเลย
เออ
ค่ะ
เขามันผู้เจ้า คนเบิ่งนี่ เบิ่งดีไหมผู้ใดโทรมาก็ได้
ค่ะโอ้ดีใจนำอันสาวโรงงานกับเชียงใหม่เนาะค่ะปู่ดีใจนำมันทุกหมดทุกคนนั่นแหละนะคะปู่เพิ่นหมานน่ะ
โอ้ ทุกคนหลายคนอยู่โทรมา
ค่ะ
อุบลก็โทรมา
ค่ะ
กรุงเทพโทรมาหลายกรุงเทพ
ค่ะ
ชลบุรีก็ถือ
อืมค่ะปู่
กันทั้งล่างทั้งบนถือประจำวันถือประจำวันในหลวงปู่เฮ็ดให้ถือครั้งว่าซั่น
โอ้ยประจำวันของปู่นี่มีทุกโตเลยเด้ค่ะปู่
เออ
เข้าทุกโตเลยเด้ค่ะ
มีฮอดอัน24มีฮอดอัน
26พู้นแหล้ว
226เนาะ
แม่นค่ะปู่
226เนาะ
วงกลมให้พร้อมเด้ค่ะ
เออแล้วก็เจ้าถือนี่ล่ะ มานี้มาเขาครูจันทรอีกถือ
ค่ะ โอ้ย <laughs> เปิดไปคลิปใดก็มีแต่เขาเบิดทุกอย่างเลยปู่ของปู่นั่น
เออ
อ่า
เขาดีครับเขาเจ้าเขา โทรมาไปเลย
ค่ะ
น่าจะใครที่ใดใครถึงที่ใดมันก็ค่อย กระตุ้นโยมนะ
ค่ะปู่
ไอ้โยมเพิ่นได้ซื้อปลาทู ทอดกินเนี่ย
ค่ะ สมัยนี้แฮ่งอันหาเงินยากเนาะค่ะปู่
โอ้หายากแต่ขนาดใส่เพิ่นใส่บาตรเพิ่นยังว่าเด้ ทั้งลูกทั้งหยังทั้งโอ้ยหาซื้อของใส่บาตรเองหลวงปู่เงินก็หายากเลย
ค่ะ
บางทีก็แกงผักขี้เหล็กบางทีก็แกงหน่อไม้ซั่นล่ะ
แม่นอยู่ดอกไคอยู่หน้าฝนมันมีแนวกินหลายเนาะค่ะปู่
เงินก็ เออ ก็เลย โอ้ยงวดนี้ คักเติบอยู่แล้ว
ค่ะ
ซุ่มอยู่ใกล้แล้วซุ่มอยู่ใกล้ก็ถือเซล
ค่ะ
เจ้าบินมาก็บอก24 29นี่นะ
ค่ะ
มันกันก็บอกกูจะเข้าเนาะ050มันมาใหม่
อืมค่ะปู่
ตัวมาใหม่นี่ละมันมาแปลคือ
ค่ะ
ที่จริงเราก็เว่าเราก็บอกแต่มือแรกแล้ว
ค่ะ
กูเนาะ
ค่ะ
ตัวมือแรกแล้ว เราบอก249แล้ว
แม่นค่ะปู่
เขา คำหรอก
เออพอดีเวลาเลยค่ะปู่บัดนี้ค่ะ
เดี๋ยวพ่ออีกเวลาเดี๋ยวให้พ่อ
ค่ะ
ให้พ่อ FC ทั่วประเทศเด้อ FC เมื่อวานอยู่ ตะวันออก ทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือ สุขุสุขคน FC ผมเรารวยเสียผมรวย channel นะ มีความสุขความเจริญ ร่ำให้รวย ผู้ใดสุขผู้ใดยังกะ แต่ให้มีความสุขความเจริญสู่ต่อไปอีก
ค่ะ
เดี๋ยวพิจารณาเดี๋ยวสิพิจารณาเบิ่งดีๆก่อนผู้จะตอนสิมาแบบไรมื้อแลง
ค่ะปู่
ต่อคนมาเด้มื้ออื่น
ค่ะ
17นี่เรามาเดี๋ยวมาตองหวดคือ
เออคือสิบ่มาให้ดอกเพราะว่าถือเป๊ะเนาะค่ะปู่ ค่ะ
สิมาหัวมายิ้มก็บ่ฮู้แล้ว
ยิ้มเปื่อยๆพู้นแล้วเนาะค่ะปู่
เออ
ค่ะ
ถ้าได้ฮู้เล่ากันแล้วมีความสุขความเจริญนะ
ค่ะ
บ่มีโรคมีภัยแล้วผู้ใดก็ได้
ค่ะ
ให้คุณพระคุณเจ้าคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์รักษาคุ้มครองเดินทางไปให้ปลอดภัยแอดมินก็เดินทางปลอดภัยให้คนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เด้อ
ค่ะปู่สาธุค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะขอบคุณปู่นะคะ
เออเจริญพร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ค่ะของปู่ค่ะ เด่นวันศุกร์นะคะวันที่1สิงหานี่เป็นมื้อวันศุกร์ค่ะเด่นวันศุกร์ค่ะ6 3 5ตัวร่องวันศุกร์5 4 3วิ่ง6กับ3ดับหน่วยบน3ค่ะพี่น้องคะปู่เราจับคู่ค่ะ3 3 6 6 3 4 3 5 6 5 5 4ปู่เราเน้น3 3 6กับ3 5นะคะพี่น้องคะแล้วก็เลขตารางเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขตารางแถวบน4 9 7แถวล่าง6 8 5ปูแล้ววงกลม ปูแล้วจับคู่ค่ะ3 4 9 6 4 8 5แล้วก็8 9ปูแล้วเน้น6 4นะคะพี่น้องคะเอาบัดนี้นะคะแนวทางของปูงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมานี่โอ้สุดนี่สุดตาราง สุด เด่นวันประจำวันเนี่ยนะคะเข่า เลขเด่นกับเข่านะคะพี่น้องคะตามที่แอนให้ไล่ให้เลยนะคะเข่าตัวจับคู่กับเข่าพ่อแม่พี่น้องเข่าคักเข่าแน่พ่อแม่พี่น้องคะปูแล้วเน้นให้ทั้งสองคู่ทั้ง24กับ26เด้อค่ะพี่น้องเด้อสุดนี่ละสุดเดียวกันนี่ละพ่อแม่พี่น้องคะสุด เด่นประจำวันนี่ละพี่น้อง เข่าคักเข่าแน่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่เขาหลายอย่างค่ะ พี่น้องเขาหลายอย่าง ครูจันทรกับเขานะคะเลขลับของปู่แล้วกับเขานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เขาหลายอย่างงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะน้องแมวกับเขานะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาอย่างไรกับพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะมื้ออื่นถ้าฟังเบิ่งว่าครูจันทรเล่าสิมาบอกตัวใดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าฟังเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก ปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ